รูรั่วและรอยขีดข่วนเล็กๆของระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์ทำให้สูญเสียน้ำหล่อเย็นซึ่งเป็นเหตุให้เครื่องยนต์เสียหาย น้ำยาอุดรอยรั่วหม้อน้ำของ Liqui Moly Stop Leak ใช้สำหรับซ่อมแซมรอยรั่วเล็กๆขนาดตามดในระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์ น้ำยาอุดรอยรั่วนี้สามารถช่วยอุดรอยรั่วได้อย่างถาวร โดยสามารถใช้ได้กับหม้อน้ำที่มีรอยรั่วเล็กๆและยังสามารถใช้สำหรับป้องกันความเสียหายของระบบหล่อเย็นได้อีกด้วย Liqui Moly ได้ทำการทดลองเพื่อแสดงให้เห็นวิธีการทำงานของน้ำยาอุดรอยรั่วหม้อน้ำในห้องทดลอง หลังจากเติมน้ำยา Liqui Moly Stop Leak ลงไปในหม้อน้ำผู้ทดสอบได้ทำการเพิ่มแรงดันในระบบหล่อเย็นโดยใช้ปั๊มมือ น้ำยาได้แพร่กระจายไปในระบบหล่อเย็น หลังจากนั้นรอยรั่วก็ถูกซ่อมแซมอย่างรวดเร็ว น้ำยาอุดรอยรั่วหม้อน้ำของ Liqui Moly Stop Leak ใช้งานง่ายและเห็นผลอย่างรวดเร็ว เขย่ากระป๋องน้ำยาก่อนใช้งาน ดับเครื่องยนต์ เปิดฝาหม้อน้ำด้วยความระมัดระวัง เทน้ำยาอุดรอยรั่วลงไปในหม้อน้ำแล้วปิดฝาในหม้อน้ำให้สนิท หลังจากนั้นให้ติดเครื่องยนต์ทิ้งไว้อย่างน้อย สิบ นาที น้ำยาอุดรอยรั่วหนึ่งกระป๋องสามารถใช้ได้กับหม้อน้ำที่มีความจุถึง สิบ ลิตร เพียงไม่กี่นาทีน้ำที่ออกจากรอยรั่วจะมีปริมาณลดลงและค่อยๆหมดไปจนหยุด รอยรั่วจะถูกซ่อมแซมเหมือนใหม่ น้ำยาอุดรอยรั่วหม้อน้ำ Liqui Moly Stop Leak สามารถใช้ได้กับหม้อน้ำอลูมิเนียมและใช้ร่วมกับน้ำกลั่นและน้ำยาหล่อเย็นสำหรับหม้อน้ำไม่ทำให้ปั๊มน้ำและระบบความร้อนเสียหาย Liqui Moly Stop Leak
Liqui Moly, for technical and visual value retention for your car. From one single source.